FUN UN ยอง สวัสดีความสนุกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง FUN UN ยองนะคะ สวัสดีความสนุกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำทอดแมงสะดิ้งกันนะคะ นี่ แมงเยอะๆเลย นี่นะคะ แมง ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเรียกว่าแมงสะดิ้ง นี่เลยตัวมันจะเป็นแบบนี้ เยอะมาก ที่สำคัญต้องเป็นแมงตายแล้วนะคะ มันเขาขายแล้วแช่เหมือนอัดฟรีซไว้เนาะ แล้วก็ มาทอดกิน แล้วเรา ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ว่าเราทอดยังไง ปรุงอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องนำแมงนะคะ ที่ออกมาจากฟรีซแล้วนะคะ เอามาล้างก่อนเนาะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เราก็จะทำการจุดแก๊สตั้งกระทะไว้นะคะ ให้มันร้อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันกันนะคะ โดยที่น้ำมันเราจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เทน้ำมันลงกันเลย กระทะร้อนๆแล้ว ใส่เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่ให้การทอดแมงเนี่ยมันฟูๆเนาะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาเทแมงลงกัน ฟูๆเลย คนเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องคนบ่อยเนาะ รอจนแมลงมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ แล้วมันก็จะเป็นฟูๆกรอบๆนะคะ เราก็จะ เอาขึ้นเพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำมันมันสะเด็ดเนาะ นี่นะคะ มันก็เริ่มจะเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาขึ้นจากน้ำมันกันนะคะ เราก็จะรอสักพักนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยมันออกจากแมลงก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแมลงนะคะ ไปปรุงกัน ไปดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงเรานะคะ ก็จะมีรสดีค่ะ ของแซ่บ ต่อด้วย ผงชูรสนะคะ ใส่นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะเนาะ ผงชูรส นี่เลย พอปลายปลายช้อน ตามด้วยซอสแม็กกี้นะคะ คนๆให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ โรยๆพอให้มีความเผ็ดเล็กน้อย คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะคะ เป็นหน้าตาของแมงที่ทอดเสร็จแล้วเนาะนี่ ในจานเรียบร้อยแล้ว หลายร้อยตัวมาก เราจะมากินกันนะคะ เหมือนกินจิ้งหรีดอะค่ะ มันก็คือเหมือนจิ้งหรีดแต่มันตัวเล็กๆเนาะ กล้องมันจะเห็นไหม อร่อยมากค่ะ เราปรุงด้วยรสดีผงชูรสแล้วก็ ซอสแม็กกี้นะคะ ใส่พริกไทยเล็กน้อย อร่อยมาก สำหรับใครที่ไม่กล้ากินนะคะ ลองชิมดูค่ะ แล้วจะติดใจมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะ ถ้าใช้ช้อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อย แมงที่เขาทอดขายกันตามงานวัดอะค่ะถุงละ20 บาทแล้วเราจะฉีดซอสใส่ฟิตฟิต อร่อยมากค่ะ ช่วงนี้พายุเขาเรียกชื่อว่าพายุอะไรโคอึนใช่ไหม เข้าภาคอีสานนะคะ ระวังกันด้วยเนาะ อร่อยมาก อันนี้เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ มันก็หมด อันนี้ กินมากๆเนี่ยเวลาถ่ายนะคะมันจะเป็นปีกแมลงนะ <laughs> ระวังมันด้วยนะคะ ใครที่ ท้องเบาๆเนาะ แนะนำ ให้กินน้อยๆนะคะ เราจะไปกินต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ กดปุ่มติดตามแดงๆข้างล่างเลยค่ะ